ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว วัดขวางชัยภูมิ ตำบลคอรุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นสถานที่สำคัญ มีพระพลาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมด้วยทหารเอกซ้ายขวา คือพระยาพิชัย และพระยาสุรศรี โดยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่ตรงกลางในท่าประทับยืน ยกพระแสงดาบประกาศชัย พระยาพิชัยดาบหักอยู่ในท่าประทับยืนถือดาบสองมือ และพระยาสุรศรีอยู่ในท่าประทับยืน ยกพระแสงดาบไล่อริราชศัตรู ทั้งสามท่านล้วนเป็นยอดนักรบที่พม่าข้าศึกต่างเกรงขาม ในสมัยกรุงธนบุรี พื้นที่เดิมของวัดแห่งนี้ล้วนเคยเป็นที่ตั้งกองทัพของฝ่ายไทย เป็นพระพลาของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เป็นสมรภูมิในการต่อสู้อย่างดุเดือดระหว่างไทยพม่า ด้วยความสามารถของนักรบทั้งสามท่าน คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระยาพิชัยดาบหัก และพระยาสุรศรีจึงปราบปรามพม่าล่าถอยออกไปได้ในที่สุด และเมื่อได้รับชัยชนะ พระยาพิชัยได้สร้างวัดนี้ ตั้งชื่อว่าวัดขวางชัยภูมิ เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าทัพของพระยาพิชัยเคยขวางทัพพม่า ณสถานที่แห่งนี้จนได้ชัยชนะ ปัจจุบันพระพราสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถือเป็นศูนย์รวมอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้าน ที่ทำให้ระลึกถึงดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน และทวยทหารกล้าบรรพชนไทย ผู้เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขของแผ่นดิน สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro